สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคนเฝ้ากีฬานะฮะโดนๆกับผมแชมป์พีรพลคุณผู้ชมวันนี้มีข่าวดีครับคุณผู้ชมจะสามารถเป็นนักเตะมูลค่าพันล้านได้คุณผู้ชมจะสามารถเล่นให้กับทีมอันดับหนึ่งของโลกในยุโรปได้ถ้าคุณผู้ชมทำสิ่งนี้ได้นะครับนี่ฮะเอาจริงจังเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ลูกฟุตบอลครับถ้าคุณผู้ชมสามารถที่จะเดาะบอลนะครับ1 2 3 4 5 6 7ถ้าคุณผู้ชมสามารถเดาะบอลได้7ทีครับคุณผู้ชมสามารถมีค่าตัวพันล้านคุณผู้ชมสามารถเล่นกับทีมเบอร์หนึ่งของโลกได้เพราะเขาคนนี้ทำได้แค่นั้นครับ นี่คือเตโอคุณผู้ชมครับอายุ 19 ชาวฝรั่งเศสกองหลังนะครับย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวมากกว่า 1,000 ล้านบาทดูวันเปิดตัวนะครับธรรมเนียมเขาต้องเดาะบอลแบบเท่ๆนะฮะดูเตโอครับค่าตัวพันล้านครับ1 2 3เฮ้ย4เฮ้ย5เฮ้ยเฮ้ย6โอ้โอ้ไม่ไหวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเดาะบอลได้6ทีครับโดนแซวเละเลยว่าโอ้โหคุณขนาดคุณดูดบอลเนี่ยยังไม่เนียนเลยนะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้หน้าหล่อๆคุณเนี่ยนะโบกมือ แปะใต้แปะป้ายสโมสรแต่บอลอย่างนั้นดีกว่านะเตโอนะ <laughs> อันนี้ขำๆคุณผู้ชมบางคนเขาอาจจะเล่นเก่งแต่เขาอาจจะไม่ได้มาแบบเดาะเดอะอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มแล้วตอนนี้มีการโยกย้ายของผู้เล่นที่น่าสนใจวันนี้ผมจัดไปครับ3การโยกย้ายที่โดนใจ หอกไม่ศาสตร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มงบเกือบ 3,000 ล้านดึงโรเมลู ลูคาคูกองหน้าเบลเยียมวัย 24 มาจากเอเวอร์ตันสูง 190 เซนบึกแอนทึกเรดรอมกลายเป็นกองหน้าที่ค่าตัวแพงสุดของทีมแพงสุดปืน 3 ปีล่าสุดรัวไป 91 ประตูอาร์เซนอลจึงยอมเทงบเป็นประวัติศาสตร์ทะลุ 2,000 ล้านบาทกระชากอเล็กซานเดอร์ ลากาเซตหอกฝรั่งเศสวัย 26 มาจากลียงเสือทำช็อกบาเยิร์นแชมป์ลีกเยอรมันควักเกือบ 600 ล้านบาทให้เรอัลมาดริดแชมป์ลีกสเปนเพื่อขอยืมตัวฮาเมส โรดริเกสตัวรุกโคลัมเบียวัย 26 เจ้าของรางวัลดาวยิงสูงสุดฟุตบอลโลก 2014 มาใช้ 2 ปี เล่นบอลอย่างนี้ดีกว่าครับอย่าไปเล่นการพนันนะคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวเจอกันนะฮะวันจันทร์หน้า